สวัส ก็สวัสดีนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือวัดห้วยมงคลนะครับสำหรับวัดห้วยมงคลนี้เป็นวัดใหม่ที่ตั้งมาไม่นานครับ ตั้งมาพ.ศ. 2507 นี้เองทีแรกก็เป็นสำนักสงฆ์ครับ แล้วก็ด้วยบารมีของหลวงปู่ทวด ที่สร้างในสมัยนั้นก็คือ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ก็ทำให้ประชาชน หรือคนที่ศรัทธาในหลวงปู่ทวดอยู่แล้ว ได้เดินทางมาสักการะบูชา ก็เป็นที่มาในความเลื่อมใสความศรัทธาและก็หลายประการ เขาบอกว่ามีการบนบานศาลกล่าวแล้วได้ตามวัตถุประสงค์ ก็คือปากต่อปากจึงทำให้วัดนี้ เจริญเร็วแล้วก็คนเข้ามาสักการะบูชาเยอะและอีกอย่าง น่าจะเป็นวัดในพระบรม ชูปถัมภ์ของพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับ ก็ทำให้ประชาชนเลื่อมใส ให้ดูภาพบรรยากาศที่วัดห้วยมงคลกันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เนื่องจากอยู่ในเขตเศรษฐกิจและก็ทางผ่านถนนใหญ่ ในหัวหิน ประชาชนคนก็มาเยอะครับ เลยเป็นจุดหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่ กดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ ที่นี่ก็คือวัดห้วยมงคลครับ